ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับช่อง Win Oei Channel นะครับวันนี้เนี่ย ผมนะครับก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Among Us กันนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เป็น crewmate นะครับแต่เราก็จะไปทำ quest กันนะครับ นี่ห้องนี้ไม่มี เก็บอุกกาบาตไปครับ นี่เรายิงอุกกาบาตหรือว่ายิงเศษขยะบนอวกาศวะเนี่ย นี่มันทำไม คือนี่มันก้อนอุกกาบาตจริงป่ะทุกคน ทุกคนว่าก้อนอะไรครับ จังหวะนี้ก็โดนตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เรามีภารกิจที่ห้องแอดมินนะครับ ก็คือ ไป swipe card นะครับ ดูกล้องวงจรปิด เฮ้ยทำไมตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้ว คือรู้สึกว่าตัวเขียวกับตัวชมพูมันไล่ล่ากัน โอเค ผมสงสัยสองตัวนี้ละ โอเค มาดูที่ห้องไฟครับ ห้องไฟนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เลย ใช่เลยทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันมาแล้ว ทุกคนเห็นใช่ไหม เมื่อกี้มันขึ้นมาเลยอะโดน โดนแน่เลย ทุกคนช่วยผมด้วย ผมติดอยู่กับ impostor มัน warp ท่อขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเลย จะรอดไหมเนี่ย อ้า ช่วยด้วย ไอ้สีดำมันฆ่าผม รู้ละ แล้วก็มาทำภารกิจรอแล้วกันนะ เดี๋ยวรอ report ทุกคนครับเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ว่าไอตัวสีดำเนี่ยมันมุดท่อนะครับ I saw black is vent ครับ ซึ่งประโยคนี้เนี่ยก็แปลว่า ฉันเห็นตัวสีดำมุดท่อขึ้นมานะครับ โอเค ดูสิว่าเขาจะนั่นกับเราไหมนะครับผม
FBI, open up!
ผลโหวตนะครับ ก็โดยที่ตัวส้มแต่ตัวส้มมันก็ไม่ใช่ impostor อยู่ดีนั่นแหละ เออ เห็นไหมทุกคน สุดท้าย ตัวดำก็คือ impostor แล้วผมบอกไป ไม่มีใครเชื่อ เศร้าไปหนึ่งที ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีข้อติชมยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ฝากและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ